สำหรับคลิปวันนี้เราจะมาดูการลดราคาใหม่ล่าสุดของ iPhone 14 นะครับ เป็นราคาสำหรับเดือนใหม่เดือนพฤษภาคม ซึ่งก็ได้มีการอัปเดตราคาหรือว่ามีการลดราคาน่าสนใจนะครับ ใครที่อยากจะได้ iPhone 14 ราคาพิเศษแล้วก็ราคาถูกบอกเลยว่าต้องไม่พลาดนะครับสำหรับคลิปวันนี้เราก็มาพร้อมกับโปรโมชั่นแคมเปญใหญ่ประจำเดือนพฤษภาคมด้วยนะครับ เป็นโปรโมชั่น ห้าห้า นะครับ ที่จะเริ่มลดราคาในวันที่ สี่ พฤษภาเวลาประมาณ สองทุ่มตรงนะครับ ลดราคากันยาวๆไปจนถึงประมาณวันที่ เจ็ด พฤษภาคม ซึ่งคลิปวันนี้นะครับผมมีราคาล่าสุดโปรโมชั่นใหม่ล่าสุดสำหรับการซื้อ iPhone 14 นะครับตัวเครื่องเป็นอย่างที่ทุกท่านเห็น รุ่นนี้ต้องบอกว่าเป็น iPhone อีกรุ่นหนึ่งที่ขายดีนะครับขนาดหน้าจอ หกจุดหนึ่ง นิ้วเท่ากันกับทางด้าน iPhone สิบสาม หรือว่า iPhone สิบห้า ในเรื่องของสเปค ถ้าซื้อวันนี้ก็ยังใช้งานได้อีกยาวๆนะครับ ไม่ว่าจะซื้อมาใช้งานทั่วไปถ่ายคอนเทนต์ถ่ายวิดีโอนะครับ iPhone รุ่นนี้บอกเลยว่าไม่ทำให้ผิดหวังอย่างแน่นอน เราจะไปเริ่มต้นดูกันที่ราคาเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรกันก่อนนะครับสำหรับ iPhone 14 อัปเดตราคาล่าสุดวันนี้วันที่ สาม พฤษภาคม ปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ มีราคาจากหลายร้านเลย มาให้ท่านได้เลือกมาให้ท่านได้สั่งซื้อกัน เริ่มต้นดูกันที่ราคาจากทางด้านแอป Lazada กันก่อนนะครับสำหรับ iPhone 14 ร้านแรกที่ผมเลือกมาให้ดูก็จะเป็นร้านนี้นะครับ ขายโดยทางร้าน Apple โดยตรง ตัวเครื่องเป็นเครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์ Apple นะครับ ถ้าสั่งซื้อกับร้านนี้ก็มั่นใจได้เลยว่าได้เป็นของแท้อย่างแน่นอน แล้วก็ถ้าซื้อไปแล้วเครื่องมีปัญหา หรือว่าไม่พอใจในสินค้า สามารถคืนสินค้าได้ฟรีภายใน สามสิบ วันนะครับ เงื่อนไขก็เป็นไปตามที่ Lazada กำหนด หรือว่าถ้าซื้อไปแล้วไปใช้งานก็สามารถส่งซ่อมส่งเคลมได้ที่ศูนย์ Apple ได้ทั่วประเทศนะครับสำหรับโปรโมชั่น ห้าห้า นะครับลดราคาวันที่ สี่ เวลา สองทุ่มตรง ไปจนถึงวันที่ เจ็ด พฤษภาคมนะครับแจกคูปองส่วนลดจัดหนักให้ทุกวันจากราคาปกติ สามหมื่นสองพันเก้าร้อย นะครับลดราคาพิเศษเหลือเพียง หนึ่งหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยเก้าสิบ บาท แต่ว่าถ้าถึงวันแคมเปญใหญ่ก็คือวันที่ สี่ เวลา สองทุ่ม ราคาจะลดลงไปอีกนะครับอาจจะเหลือประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน ถึง หนึ่งหมื่นหกพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น แนะนำนะครับลองกดเข้าไปดูที่ลิงก์ไปเพิ่มไว้ในตะกร้าก่อนก็ได้นะครับเมื่อถึงวันที่ สี่ เวลา สองทุ่ม เราค่อยสั่งซื้อก็ได้ ในส่วนของสีมีให้เลือกทั้งหมด สาม สีนะครับสำหรับความจุ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ สินค้าเป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เปลี่ยนคืนได้ภายใน สามสิบ วัน มีประกันจากศูนย์ Apple หนึ่ง ปีนะครับนี่ก็จะเป็นราคาสำหรับร้านแรกนะครับขายโดยทาง Apple นะครับซึ่งก็มั่นใจได้เลยว่าเป็นของแท้อย่างแน่นอนนะครับก็คือเป็นเครื่องศูนย์ไทยประกันศูนย์ Apple ดูต่อกันที่ร้านที่สองนะครับจากทางด้านแอป Lazada ร้านนี้ขายโดยทางร้าน iStudio นะครับ iPhone 14 เครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์ Apple จากราคาปกติ สามห หมื่นสองพันเก้าร้อย ลดราคาเหลือ สองหมื่นสามพันห้าร้อย บาท ราคานี้ถ้าเป็นโปร ห้าห้า จะลดลงไปอีกนะครับแล้วก็จะมีคูปองแจกเพิ่มให้มีทั้งคูปองลด หนึ่งพัน บาท ลด สองพัน บาท ลด สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับตรงนี้สามารถกดเข้าไปเช็คคูปองก่อนที่จะซื้อได้ในส่วนของสีมีทั้งหมด หก สีนะครับความจุมี สาม ความจุวิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้อยากจะผ่อนผ่อนได้นะครับหรือว่าจะจ่ายผ่านบัตรเครดิตจะโอนผ่านทางธนาคารสะดวกแบบไหนเลือกได้เลยในขั้นตอนของการจ่ายเงินซึ่งการผ่อนถึงแม้ว่าเราจะไม่มีบัตรเครดิตนะครับก็สามารถเลือกผ่อนกับ Lazada ได้ในส่วนของสีมีทั้งหมด หก สีความจุมี สาม ความจุนะครับสินค้าเป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เปลี่ยนคืนได้ภายใน สามสิบ วันมีประกันจากศูนย์ Apple หนึ่ง ปีนะครับนี่ก็จะเป็นราคาใหม่ล่าสุดสำหรับการซื้อ iPhone 14 จากทางนั้นแอป Lazada นะครับราคาเดือนพฤษภาคมในช่วงต้นเดือนแบบนี้มาพร้อมกับโปรโมชั่น ห้าห้า นะครับท่านใดที่สนใจอยากจะซื้อ iPhone 14 ก็สามารถเข้าไปสั่งซื้อเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ลิงก์ของ Lazada นะครับไปดูราคากันต่อที่ทางด้านแอป Shopee นะครับสำหรับ iPhone 14 ร้านนี้ขายโดยทางร้าน iStudio นะครับตัวเครื่องเป็นเครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์ Apple ในเรื่องของราคาเริ่มต้นที่ สองหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อย นะครับแต่ว่าถ้าเป็นโปร ห้าห้า จาก Shopee ก็จะลดพิเศษให้เช่นเดียวกันลดเพิ่มอีก สองถึงสามพัน บาทเลยนะครับท่านใดที่สนใจอยากจะสั่งซื้อก็ลองเข้าไปดูรายละเอียดกันก่อนได้วิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้อยากจะผ่อนผ่อนได้นะครับสินค้าเป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เปลี่ยนคืนได้ภายใน สิบห้า วันมีประกันจากศูนย์ Apple หนึ่ง ปีอีกร้านหนึ่งเป็นร้านที่ขายโดยทางร้าน Apple นะครับเป็นร้าน Shopee Mall ซึ่งตอนนี้สินค้าจะหมดชั่วคราวเป็นบางสีบางความจุแต่ว่าเร็วๆนี้จะมีการเติมสินค้าเข้ามานะครับสำหรับ iPhone 14 เครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์ Apple จากราคาปกติ สามหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย ลดราคาพิเศษเหลือเพียง หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาทนะครับวิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้อยากจะผ่อนผ่อนได้สูงสุด สี่สิบแปด เดือนนะครับผ่อนเพียงเดือนละ สี่ร้อยเจ็ดสิบแปด บาทต่อเดือนเท่านั้นสินค้าเป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เปลี่ยนคืนได้ภายใน สิบห้า วันมีประกันจากศูนย์ Apple หนึ่ง ปีท่านใดที่สนใจอยากจะสั่งซื้อนะครับจากทางด้านแอป Shopee นะครับก็สามารถกดเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมเข้าไปดูส่วนลดก่อนก็ได้นะครับถ้าถูกใจค่อยทำการสั่งซื้อสำหรับโปร ห้าห้า ก็ลดราคาพิเศษให้ด้วยปิดท้ายกันที่ราคาจากร้าน Banana ไอ ที นะครับ iPhone 14 เครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์ Apple ความจุ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์จากราคาปกติ สามหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย ลดราคาเหลือ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาทนะครับท่านใดที่สนใจอยากจะสั่งซื้อก็สามารถไปสั่งซื้อได้ที่เว็บไซต์ของเขาหรือว่าจะไปซื้อที่หน้าร้านก็ได้นะครับนี่เป็นราคาเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรล่าสุดทั้งหมดเลยนะครับสำหรับการซื้อ iPhone 14 จากทางด้าน Lazada Shopee แล้วก็ Banana นะครับซึ่งก็มีขายค่อนข้างน้อยนะครับบางร้านถ้าเรากดเข้าไปแล้วสินค้าหมดนะครับก็รอนิดนึงหรือว่าจะสั่งที่ ลิงก์อื่นก็สามารถกดดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับ ต่อไปเดี๋ยวเราจะไปดูการซื้อเครื่องพร้อมโปรเน็ตกันบ้าง เป็นโปรใหม่สำหรับเดือนพฤษภาคมนะครับ มาดูกันว่าค่ายมือถือค่ายไหนที่ลดราคาให้น่าสนใจที่สุดสำหรับการซื้อ iPhone 14 รุ่นนี้นะครับ เริ่มต้นดูกันที่ค่ายแรกนะครับ ก็จะเป็นของค่าย True Move H นะครับสำหรับ iPhone 14 ซื้อได้ที่ราคาเริ่มต้น หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทนะครับ ซึ่งตอนนี้สามารถเข้าไปสั่งออนไลน์ได้ มีโค้ดส่วนลดลดเพิ่มอีก หนึ่งพัน บาทนะครับ แล้วก็จะมีลดอีก สองร้อยห้าสิบ บาท เพราะฉะนั้นถ้าเราใส่โค้ดนะครับ ราคาอาจจะเหลือประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหกร้อย ถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย ประมาณนี้นะครับ แนะนำลองไปสอบถามส่วนลดก่อนที่จะซื้อได้ที่ศูนย์ True Shop นะครับ ในส่วนของสีมีให้เลือกทั้งหมด สี่ สีนะครับ โปรโมชั่นเน็ตรายเดือนก็จะมีให้เราเลือกหลายแบบหลายราคา เริ่มกันที่แบบแรกเป็นโปรสำหรับลูกค้าปัจจุบันนะครับ ซื้อได้ที่ราคา หนึ่งหมื่นสามพันสามร้อย เมื่อสมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ แปดร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ โปร ห้าเก้าเก้า ราคา หนึ่งหมื่นสี่พันแปดร้อย โดยที่ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้าทั้ง สอง โปรนะครับ ส่วนลูกค้าใหม่ซื้อได้ที่ราคา หนึ่งหมื่นสามพันสามร้อย เมื่อเปิดเบอร์ใหม่แล้วก็สมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ แปดร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ มีค่าเน็ตล่วงหน้าด้วย หนึ่งพันเจ็ดสิบ บาท โปร ห้าเก้าเก้า ราคา หนึ่งหมื่นสี่พันแปดร้อย ค่าเน็ตล่วงหน้า หนึ่งร้อยเจ็ด บาท ทั้ง สอง โปรสัญญา สิบสอง เดือน เปลี่ยนจากเติมเงินเป็นรายเดือนนะครับ ราคา หนึ่งหมื่นสามพันสามร้อย ย้ายค่ายออนไลน์ราคา หนึ่งหมื่นสามพันสามร้อย เหมือนกัน เมื่อย้ายค่ายออนไลน์มาใช้ True แล้วก็สมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ แปดร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ มีค่าเน็ตล่วงหน้าด้วย หนึ่งพันเจ็ดสิบ บาท โปร ห้าเก้าเก้า ราคา หนึ่งหมื่นสี่พันแปดร้อย ค่าเน็ตล่วงหน้า หนึ่งร้อยเจ็ด บาท แล้วก็โปร แปดเก้าเก้า ราคา หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า สุดท้ายเป็นโปรสำหรับการย้ายค่ายเบอร์เดิมพร้อมเปิดเบอร์ใหม่ซื้อได้ที่ราคา หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย เมื่อสมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ โดยที่ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า ส่วนเครื่องเปล่าขายอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาทนะครับ ท่านใดที่สนใจอยากจะซื้อ อยากจะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม หรือว่าอยากจะสอบถามส่วนลดนะครับ ก็สามารถไปหาซื้อไปสอบถามกันได้ที่ศูนย์ True Shop ทุกสาขา ส่วนค่ายที่สองสำหรับการซื้อพร้อมโปรก็จะเป็นของค่าย ais นะครับ iPhone 14 ซื้อได้ที่ราคาเริ่มต้น หนึ่งหมื่นสามพันสองร้อย นะครับ ย้ายค่ายลดเพิ่มอีก หนึ่งพัน บาท ราคาจะเหลืออยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันสองร้อย รวมถึงถ้ามี ais Point นะครับ ก็สามารถนำมาใช้ลดราคาเพิ่มเติมได้ ราคานี้เป็นความจุ ห้าร้อยสิบสอง กิกะไบต์นะครับ ท่านใดที่สนใจอยากจะซื้อ อยากจะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ ก็สามารถไปหาซื้อไปสอบถามกันได้ที่ศูนย์ ais Shop ทุกสาขา ส่วนค่ายสุดท้ายก็จะเป็นของค่าย dtac นะครับ iPhone 14 เครื่องเปล่าขายอยู่ที่ สองหมื่นสองพันเก้าร้อย โปรโมชั่นเน็ตรายเดือนนะครับสำหรับลูกค้า dtac อายุการใช้งาน เก้าสิบ วันขึ้นไป หรือว่า สิบสอง เดือนขึ้นไปนะครับ ซื้อได้ที่ราคา หนึ่งหมื่นสามพันสามร้อย เปลี่ยนจากเติมเงินเป็นรายเดือนราคา หนึ่งหมื่นสามพันสามร้อย แล้วก็เปิดเบอร์ใหม่ ราคาเท่ากันนะครับ หนึ่งหมื่นสามพันสามร้อย บาท อยากจะได้ส่วนลดเพิ่มก็ย้ายค่ายเบอร์เดิมนะครับ ลดเพิ่มอีก หนึ่งพันห้าร้อย ราคาจะเหลืออยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย บาทประมาณนี้ โปรโมชั่นเน็ตรายเดือนนะครับ มีให้เลือก สอง แพ็กเกจ แพ็กเกจแรกเป็นรายเดือนเดือนละ แปดร้อยเก้าสิบเก้า ซื้อได้ที่ราคา หนึ่งหมื่น สามพันสามร้อย นะครับ โดยที่ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า อีกโปรหนึ่งเป็นรายเดือนเดือนละ ห้าร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ ซื้อได้ที่ราคา หนึ่งหมื่นสี่พันแปดร้อย โดยที่ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้าเหมือนกัน ทั้งสองโปรมีสัญญาในการใช้งาน สิบสอง เดือนนะครับ ท่านใดที่สนใจอยากจะซื้อ อยากจะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ ก็สามารถไปหาซื้อไปสอบถามกันได้ที่ศูนย์ True dtac ทุกสาขานะครับ โอเคนะครับ ที่เป็นการสรุปราคาสรุปโปรโมชั่นใหม่ล่าสุดทั้งหมดสำหรับการซื้อ iPhone 14 นะครับ เป็นโปรใหม่เดือนพฤษภาคม ชอบแบบไหนก็เลือกซื้อกันได้เลย อยากจะซื้อเป็นเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรลดราคาพิเศษจาก Lazada แล้วก็ Shopee นะครับ กดสั่งซื้อกันได้ลิงก์อยู่ที่ด้านล่างของคลิป ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมคลิปนี้ ถ้าท่านชอบหรือว่าเห็นว่าคลิปจากช่องของเรามีประโยชน์ต่อท่าน ผมก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปโปรโมชั่นดีๆแบบนี้มาให้กับทุกท่านได้รับชมต่อไปในทุกเดือนสำหรับคลิปนี้ลาทุกท่านไปก่อนเจอกันใหม่ที่คลิปหน้า สวัสดีครับ